ตายยากจริง
นึกว่าไม่มาแล้วนะเนี่ยนึกว่ากลับไปเจอเกาจิ้วกลับมาแล้วไม่มาแล้ว
ฮะ
เกาจิ้วกลับมายัง
กระชิวยังไม่เห็นเลย โอ้โห
ตายแล้วอ่ะไปคือจังตาย
ฮะ
คือจังตาย
ดีแต่จิ๋วจะเหนาะตายเหรอ
อ๋อ
รู้หายหน่อยเลย
จิ๋วที่นอนเลยต้องจะสับจิ๋วบัวจิ๋วที่นอนตาย
จิ้วหน่อย
นะมีคอยตะโลได้เชียวปวน
เออข้าวเหนียวจำจำมันโทษ
อืม
เอาเกลือโรยให้หน่อย
เดี๋ยวตามเดี๋ยวพี่เอาว่าหมวยทางตัวหมวยหมวยทางเดี๋ยวดองเหล้า
คนทำลายก็จะมาเวลาทำงานไม่เหลือแล้ว มีเต่าเนี่ยขึ้นไปไหนแล้วไหนอีก
โอ้โหโอ้โห พี่
ไม่ขึ้นมาเจอหนาประมาณอยู่แล้วตายยุคแปด
อืมรถ
ผมทองอีก
โอ้สุพยายามหายไม่มีมั้งนั่นน่ะ
มีแต่อยู่ข้างในเนี่ย
ต้องเราหายได้
เอาไปเอา
เขย่าเอง
หมกมุ่นกับรูเดียวนะ
ร้อนเหรอ
ไอ้เซอร์นี่หมกมุ่นกับเรือเดียวอ่ะไอ้เตอร์
อ๋อ
ไอ้เตอร์นินบินพาน
เดี๋ยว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 
ไม่ได้
ทำไมอยู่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 
เฮ้ย พี่ซักแล้ว
อ่าฝึกมันให้เสร็จนะ
โอ้ตกมันไม่ยังไม่รู้เลยรอฝนยังไม่มาดาวกายก็เทียบจะมีไต่หิน
สงกรารนี่จะตกอยู่มั้ง
ไม่รู้เนี่ยถ้าสิบห้าไปสิบหกไม่ตกก็น่าสิบแล้วมันก็มันก็ผู้เดียวนะทั้งหางโบกับโบอยู่ผู้ยันอยู่ไปทมเอา
อย่างนั้นกับก้องกับผมคนเดียวเลยตั้งแต่
อ๋อ
เออ
เอ๊ะ
มีคนอยู่เนี่ย
ทีนี้ยาก
มีกำแล้วนะ
ผู้ผู้ดอยไต่มันแบบว่าไม่เลี้ยงทุกยันอย่างตัวอย่างไป
เมื่อก่อนเนี่ยถ้าพระอาทิตย์ไปเก็บมาหนึ่งคนอยู่นะแต่พอดี
อืม
ยาว
แต่ก็แต่เน้นเชิดเน้นเชิดเดี๋ยวตรงนี้บัวพูดอย่างเดียวนี่ไงติเดาชื้นๆอ่ะ
อ่าอ่า
พ่นไปแล้วมันคุมหน้าดิน
คือทำไมเล่า
ผมว่าประมาณสองเดือนนะคุมหญ้า
ว้า
ทางสว่าง
มันจะอืมบอก
ไต่
อึ
แต่แต่
ดูคุณ
โอ้โหคิดว่าหมดแล้ว
คุณผู้ ผู้ด่างเนี่ย
อ้ายโดนมือ
ว่ามันตีเราไปก็มันกันนะ
กำมาดิ
ถึงที่หมอมา
ดอยดาวแต่บนต้องพูดจะหนีตัว
ฉันเก่าก็ดงงานนะ
พูดนี่กอนก็ดี
มาดิ
ย้ายวงแต่ไหนบอกฉันใส่เยี่ยมไหนอ่ะ
นู่นจุดตัวจุดจุดตัวพูดมาไต่เนี่ยตัวโยมพูดอย่างเบียร์ไหม
อ่า
นี่
ยกมา
ใบ
โยมพูด
นี้เลยเนี่ย
ร้องอะฮะ
อ่าไดร้อนเนี่ย
ย้ายตรงนั้นเลย.